แม่นตัวนั้นมันสามร้อยปลายปีวัด
ตัววัดนี่บ่
แม่น
โอ
ของอัน้น่ะ ท้ายศตวรรษที่สิบเอ็ดเด้
โอ้โดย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 
มันเกิด ฮะ เป็นนั่นเนาะ
เออ ขอเจ้าเจ้าเจ้า
อันนี้ รายละเอียดอยู่อยู่แป้นกระดานนั่นแหละเนอะ
เจ้าเจ้าเจ้าโดยโดยข้อมูล ทางของหอไตรปิฎกเนาะ ฉะนั้นถือว่า หอไตรปิฎกนี่ก็ตามที่ว่ามาหันเนาะ โดยโดยโดย เอออันนี้เป็นกุฏิเพิ่นเนาะกุฏิตั้งแต่พุ่นละ สืบทอดกันมา เออก็หลายปีคือกันเพิ่นว่า ก่อน
อันนี้เป็นหอพิพิธภัณฑ์ของฝรั่งเฮ็ด
โอ้
ทึนนะนะ อันนี้ของอันน่ะ ออกต้นญาติโยมเฮาและศรัทธาเพิ่นเฮ็ดนา
อันตัวใหม่นี่บ่
เออแม่น
โอ้
อันนี้ก็ลูกหลานเฮาอยู่อเมริกาประเทศนอกมาแล้วบอกแล้ว
ตัวใหม่นี่อัน อันโตเก่าแท้นี่มันมีมีหยังแหน่เนี่ยพอ
ตัวเก่ามันมีมีแต่ในหนังสือหั่นแหละหนังสือผูกไปล้าน
เป็นหนังสือกับ
สามห้าตู้
โอ
จะน้อย้จักหลายว่าซั่นเนาะ
แล้วก็ อันโตหอแจกนี่ก็เก่า
เก่า
โดย
ชิ้นนี่ก็เก่าสองเทื่อแล้ว
โดยซิมนี่ก็เก่า
ปฏิสังขรณ์นี่
แม่นแม่นแม่น
แน่นั่นแหละ
โดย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 ขอขอบใจขอบใจ
ตัวนี้พันเก้าร้อยอันนี้พันเก้าร้อยอันนี้แม่นพันเก้าร้อยอันปฏิสังขรณ์ใหม่ตัวนี้
ตัวนี้บ่
ตัวนั้นมันในหนังสือหั่น
มันพศบ่เนี่ย
แม่น เออ
พศสองพันสิบ
แม่น
เท่าไหร่
บ่แม่นคือว่าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่คือว่าซั่นแหละ
สองพัน สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บ่
พันเก้าร้อยพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่
พันเก้าร้อยพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่บ่
เบิ่งทางหน้าเห็นบ่
โดย
อันนี้ปฏิสังขรณ์ได้บ่แม่นสร้าง
โดยโดย
รอบสอง
โดยอันนี้
หอไตนี่สามเทื่อได้
ถือว่าเป็นรอบสองเนาะ
แม่น
หอไต
หอไต สามเทื่อได้
โอ
สร้าง้
หอไตนี่สามเทื่อแล้ว
แม่นสามเทื่อ
เออบัดนี้ถือว่า
บัดนี้ท้าว
ตัวตัวตัวนี้หั่น
ตัวนี้ใหม่ตัวสำฮอง
ตัวนี้ใหม่เนาะ
เป็นหยังจังว่าซั่นน่ะเพิ่นเฮ็ดไว้ตัวนั้นมันสิเพเด้ ตัวนั้นสิเพแล้วเพิ่นเอามาเฮ็ดตัวนี้ไว้
โดยโดย โดย
มันพอดีได้ทุนพระเทพมาสร้าง เพิ่นเอาสร้างมาเปาะมาปัวมาแป้งจังคือเก่า
เออ เจ้าเจ้า
เพิ่นอยากได้เฮือนเก่า
อันหอไตนี่มันก็สิจักปีเนาะประมาณว่า
ว่า ประเมินบ่ได้เลยอันนั้น
สิได้บ่จักสองร้อยสามร้อยปี
มงมงร้อยปลายสองร้อยนี่แหล้ว
หม้องร้อยปลาย สิหม้องสองร้อยเนาะยา
แม่นตัวนั้นมันสามร้อยปลายปีวัด
ตัววัดนี่บ่
แม่น
โอ
ของอัน้น่ะ ท้ายศตวรรษที่สิบเอ็ดเด้
โอ
เออ มันเกิด
้โดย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 
ฮะเป็นนั่นเนาะ
เออ ขอเจ้าเจ้าเจ้า
อันนี้ รายละเอียดอยู่อยู่แป้นกระดานนั่นแหละเนอะ
เจ้าเจ้าเจ้าโดยโดยโดยขน่อยไปเบิ่ง มาบัดนี้ถือว่าจะพาไปเบิ่ง อ่าข้อมูลประวัติเนาะ ของวัดหนองลำจัน หรือว่าหอไตรปิฎกเนาะ ข้อมูลจะแม่น มีรายละเอียดดังนี้เนาะ นี่ก็ที่ว่า ข้อมูล ตามเพิ่นเล่า มานี่หอไตรหลังนี้นี่ได้ก่อสร้างมาตั้งแต่ศตวรรษที่สิบเจ็ด เป็นต้นมาซึ่งแม่นยะทานลักคำพา อ่าเป็นผู้นำพา สร้าง เรียกว่าต่อมา ก็ได้ปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ในศตวรรษ ที่สิบเก้า นับแต่เวลานั้นเป็นต้นมาก็ได้มี ยะทานเขียวยะทานพุน ยะทานจวง ยะทานนวลยะทานพรหมมา ได้เป็นผู้อุปถัมภ์ปกปักรักษา สืบทอดต่อกันมาตามลำดับ ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบถึงสองพันหนึ่งร้อย โครงการปกปักรักษาหนังสือผูกใบลานลาว กระทรวงแถลงข่าวและวัฒนธรรม โดยได้มีการสนับสนุนจาก มูลนิธิเนาะมูลนิธิ โตโยต้า ของประเทศญี่ปุ่น รัฐบาลสหพันธ์เยอรมัน ร่วมกับ แผนกแถลงข่าววัฒนธรรมแขวงสะหวันนะเขต และห้องการแถลงข่าววัฒนธรรมเมืองจำพร ได้ลงสำรวจขึ้นบัญชี ตัวจริง ซึ่งสามารถ แยก และจัดลำดับได้ดังนี้ หนังสือผูกใบลานทั้งหมดมีสองร้อยสิบเก้าเรื่อง มีสามร้อยสิบหกมัด มี สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ดผูก แต่ย้อนอายุการใช้งานเป็นเวลาหลายสิบปี จึงได้เฮ็ดให้สภาพหอไตรปิฎก ทรุดโทรมลงย้อน มีความสำคัญ ของวรรณคดีโบราณและทางด้าน วัฒนธรรมของครูบานักปราชญ์อาจารย์ ที่ได้ศึกษาร่ำเรียนอยู่ที่นี่ บวกใส่ความเป็นห่วงของขันเทิง และศูนย์กลางเนาะ ที่ว่า ลงมาฮอดท้องถิ่นเพื่ออนุมัติเพื่ออนุรักษ์ปกปักรักษา วัตถุโบราณ ทางวัฒนธรรมนี้ ให้ เป็น คู่กับคนลาวเนาะอยู่ตลอดไปตกมาในปีสองพันหกอ่า หอไตรปิฎกก็จึงได้รับการปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ โดยได้รับทุนช่วยเหลือ จาก รัฐบาลราชอาณาจักรไทย จำนวนหนึ่งล้านบาท มาฮอดปัจจุบันนี้หอไตรปิฎกจึงได้กลายเป็น จุดเต้าโฮมหนังสือผูกใบลานที่หลาย อ่า หมู่ หรือว่าหลายกว่าหมู่ เฮ็ดมีแต่แห่งเดียวเนาะภายในเมืองจำพร และ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรมอีกด้วย อันนี้ก็แม่นแผนกท่องเที่ยวของ แขวงเนาะได้เฮ็ด ไว้เนาะเป็นป้าย ที่ได้ให้เฮาได้รับรู้ข้อมูล ทางของหอไตรปิฎกเนาะ ฉะนั้นถือว่า หอไตรปิฎกนี่ก็ตามที่ว่ามาหันเนาะก็แม่นเพิ่นก็มีการปฏิสังขรณ์มา หลายๆรอบต่อๆกันมาเด้อ เออ
เดียวน่ะ
โอ
พุกขึ้นให้ม่ตัวนี้
ถือว่าเอาเอาตั้งแต่อันปฏิสังขรณ์แต่ทางนอกนี่เนาะ
แม่น แม่น
โดยโดยโดย เอออันนี้เป็นกุฏิเพิ่นเนาะ กุฏิตั้งแต่พุ่นละ สืบทอดกันมา เออก็หลายปีคือกันเพิ่นว่า อันนี้ก็เป็นกุฏิ โอ้อยู่ทางนี้อยู่ทางหลุมทางตารางนี่ครับ มีฮอดเกียน เอออันนี้เกียนเกียนบูฮานเนาะ เป็นเกวียนเป็นล้อเอาเลาะเบิ่งก่อนเด้อ เราจะพาเลาะเบิ่งมันนี่อ้าโธ่เบิ่งให้เต็มใจ เออ อันนี้แหละแม่น เป็นของเก่าแก่เนาะ เป็นเกวียน อืม เกวียนแต่ข้าวบูฮานพุ่นละ อันมีแต่แนวใหญ่ๆอันนี้ก็ดีเป็นทวกมันนี่ก็บักใหญ่นี่ เออ อันนี้ อันนี้ก็บักใหญ่เนาะ ไม้ขนางนี่ก็บักใหญ่นี่ก็ว่าโธ่นี่ก็จำกันกับ ขางรถ สำคัญรถไถ เออ อ๋อโธ่ โอ้ นี่เพิ่นก็ไว้อนุรักษ์ไว้ให้คนเบิ่งเนาะไว้ให้เบิ่งให้ชม เบิ่งชมรถบูฮาน การถ่ายทำก็บ่อยากคักปานใดเนาะภาพ บ่อยากละเอียดปานใดแหละเพราะว่า กล้องก็ได้ใส่มือถือเอา นะจะพาเบิ่งสุดอกสุดใจเนาะ